ไซ Topic 27 ภาวะสมองเสื่อมจากโรคหลอดเลือด VascularDementia อย่ามองข้าม ความจำเสื่อมไม่ใช่แค่เรื่องวัย แต่อาจเป็นสัญญาณเตือนจากหลอดเลือดสมอง สมองขาดเลือดเซลล์ตายไวเสี่ยงสูงในผู้สูงอายุ 60 บวกและคนเคยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง สัญญาณเตือนสมองเสื่อมลืมง่าย งงง่ายอารมณ์แปรปรวนเดินเซใช้ชีวิตประจำวันลำบาก ปัจจัยเสี่ยงสมองเสื่อมความดัน เบาหวานไขมันสูงสูบบุหรี่ดื่มเหล้าไม่ออกกำลังกาย แนวทางรักษาโรคสมองเสื่อมคุมโรคเสี่ยงใช้ยาให้ถูกต้องฝึกสมองสม่ำเสมอกายภาพอย่าขาด การพยาบาลช่วยเหลือดูแลใกล้ชิดกระตุ้นความจำป้องกันอุบัติเหตุแนะครอบครัวดูแลต่อเนื่องที่บ้าน ดูแลสมองง่ายๆทำได้ทุกวันคุมโรคประจำตัวกินดีเดินวันละ 30 นาทีงดเหล้าบุหรี่ฝึกสมองเสมอ เจาะลึกการพยาบาลตั้งแต่รับผู้ป่วยจนจำหน่าย อ่านต่อที่ ampaiindee.blogspot.com ลืมบ่อยผิดปกติ อย่านิ่งนอนใจรีบพบแพทย์ แชร์เก็บไว้หรือส่งต่อให้คนที่คุณห่วงใย